สวัสดีค่ะ ไปให้อาหารหมาแล้วก็ไปอาหารเป็ดกัน นี่นะคะ กล่องข้าวใหญ่สำหรับหมา แล้วก็เอาใส่ผสมกันกับน้ำมันก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน ก็นี่น้ำนะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยว ห่อจกออกก่อน ข้าวในติบข้าวนะคะ แล้วเราต้องใส่ผสมน้ำก่อนนะคะทุกคน มีก้างปลาทูนำค่ะ โอ้ ฟ้าฮ้องทุกคน ร้อยค่ะทุกคน ให้อาหารหมากัน เดี๋ยวเอานี้ไปเก็บก่อน ฮะ เรามีหมาสามตัว มีหมาสามตัวอยู่ข้างบ้านนะคะ นี่ทุกคน หมาของเราผู้ อีกตัวหนึ่ง พุงโล ชื่อพุงโล ดอนดอน แล้วก็อันเหลืองนะคะ อันนี้ชื่อพุงโล นี่เหลืองแล้วก็ดอนดอน อ่ะ กินลูกแม่กิน มา ค่ะเรียบร้อยค่ะ พ่อเฮ็ดหยัง พ่อเก็บขี้หินไปยิงนกนะคะ นกลงเขา ไปให้อาหารเป็ดกัน ข้างบ้านนะคะทุกคน ต้นมะแข้งน้อย แล้วก็โรงสีอีพ่อนะคะ ต้นกล้วยข้างบ้าน เอาเตรียมตัวกัน นี่ แล้วก็มีข้าวเปียกนะคะ ข้าวเปียกอยู่ในโอ่งนี้นะคะ นี่ทุกคนเบิ่ง โอ่งนี้นะคะ เราปิดแล้วเราก็จะเอาไปเทใส่ เบิ่งคอกเป็ดกัน เป็ด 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 นี่ทุกคน เทให้แล้วนะ นี่น้ำยาของเป็ดนะคะ หม้อเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วใส่ติ๊กเลย ทุกคนตอนเย็นเราสั่งของไว้นะ ไปเบิ่งกัน สั่งไว้สองชิ้นเหมือนกันเลย ทุกคน เต็มตาขนาดนะคะ ขอไปปิดประตูก่อน ถ้าบ้านจะไม่มีคนอยู่นะคะ เข้าประตู ร้อนมากเลยทุกคนค่ะ นี่เราสั่งของไว้เนี่ย <laughs> อ้วนนิดนึงนะคะ <coughs> ฮ้อนฮ้อน นี่ค่ะทุกคน ยังไม่แกะนะ ยังไม่แกะ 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 เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน สองตัว พอแดง โอ้ สวยอยู่นะ สีดำแบบสวยจังคุณแม่ นี่ทุกคนเป็นสีดำอะ เรามีสีเทาแล้วก็สีขาว ตอนนี้เราจะมีสามสีทุกคน แต่ว่าจะเป็นสี่ตัวเพราะว่าสีดำสั่งมาสองตัว 74 บาท ไม่ถึงตัวละ 50 ถ้าตัวละ 50 นะ 100 นะ ได้ส่วนลดค่อนข้างเยอะเลย อยู่ใน Shopee Shopee ไปดูคุณพ่อกันดีกว่าทุกคน คุณพ่อทำอะไรอยู่นะ ไปดูกัน ทุกคนคะ ก่อนที่เฮานั้นจะไปหาอีพ่อนะคะทุกคน เราต้องเก็บผ้าก่อนนะคะ ผ้าที่ซักไว้ นี่นี่นี่ เต็มเลยทุกคน เก็บผ้ากัน มีหมีด้วย เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะคะ มันแห้งยัง หอมนะ ดมเบิ่งก่อนนะคะว่ามันอับบ่ หมีแห้งแล้ว แปลว่าแห้งหมดแล้วนะคะ เสื้อผ้า ของมืดมือทุกคนค่ะ นี่ เสร็จแล้ว เหลือตรงพุ้นนะคะ เก็บกัน นี่นะคะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วทุกคนค่ะ ไปเบิ่งอีพ่อกันเฮ็ดหยังอยู่เนาะ ปิดประตูแล้วทุกคน ในเฮือนนะคะ ในบ้านเป็นแบบนี้นะ นี่ประตูแบบเหมือนกันเบิด ประตูอลูมิเนียมอะ ไปดูคุณพ่อกัน พ่อกำลังถากหญ้า ไปเบิ่งกันเฮ็ดหยังอยู่ เราปิดประตูก่อน <coughs> แล้วเราก็จะเดินผ่าน ก็ย่างไปนี่นะคะ เป็นคอกเป็ด ย่างผ่านคอกเป็ดก่อนนะคะทุกคนค่ะ กินแล้ว กินเหงื่อแล้ว แต่ก็ยังฮ้องคือเก่าอยู่ โอ้ย พ่ออยู่ทางพุ้น นี่ไฮ่นาเฮานะคะทุกคนค่ะ ไฮ่นาเฮาแล้วก็มีอัน ตรงผักกันจอง ผักกันจองเต็มเลย มีแนวดักปลา นี่นาเราทั้งหมดเลย ต้นกล้วยคุณพ่อปลูกไว้นะคะ พ่อปลูกต้นกล้วยไว้ มีสระนะคะ อันแนวจับปลา พ่อกำลังเฮ็ดนำอันแนวข้ามอันไปจั่งซี้นะคะ เพราะว่าหม่องนี้มันจะมีน้ำเวลามีฝน พ่อเฮ็ดหยัง ก่นดิน นี่อันข้าวของเฮานะคะ ข้าวอยู่ในนี้ก็มี มีด่าง อันมีมองใส่แล้วนะคะ อันนี้มอง ไปเบิ่งข้าวกัน โอ้ ไม้ไผ่ลำเบ้อเร่อเลย พ่อใช้เชือกดึง คน ไฮ่นา ไฮ่นา ข้าวหยังก่อนนี่ ข้าวเจ้า นี่ข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้า อันนี้เป็นน้ำทุกคน น้ำไหลออกมาทางนี้ เห็นไหม ปล่อยน้ำออกมา นะคะ เดี๋ยวพาเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์นะคะทุกคน นี่มีสองแนว แนวดัก แนวดักอันนกมีสองอันนะคะ แผงโซลาร์เซลล์เฮานะ นี่สูบน้ำออกจากนาแล้วนะคะ แผงโซลาร์เซลล์เอาไว้สำหรับสูบน้ำออกจากนา ตะกี้น้ำมันท่วมหลายเติบนะคะ บัดนี้ก็บกลงหลายเติบแล้ว พ่อปลูกสับปะรดแล้วก็ข่า กับมีตะไคร้นำนะคะ นี่ไฮ่นาเฮา ข้าวเจ้านะคะ ข้างล่างเป็นข้าวก่ำ ข้าวเหนียว ข้าวนาปรังเอียงเนี่ยแหละ หลายอย่างอยู่ นี่ค่ะทุกคน ข้าวอันบ่ค่อยมีหญ้านะคะ ถ้ามีหญ้าก็มีน้อยมาก มีหญ้าน้อยมาก ส่วนมากมีแต่ข้าวทั้งนั้นเลย ข้าวเจ้า พันธุ์ข้าวเจ้าอยู่เทิงๆ นี่นะคะ นี่คุณพ่อปลูกกอข้าวไว้นำนะคะทุกคน นี่ทุกคนดูนี่นะคะ นี่ถ้าเป็นกระท่อมเก่า กระท่อมของพี่ชาย พ่อรื้อออกหมดแล้วนะคะ มีแต่ขยะนี่ ขยะเต็มเลย พ่อรื้อออกประมาณนี้นะคะ <laughs> แล้วก็ล้ม <coughs> ไม้ไผ่ลง <coughs> เพราะว่าย้านมันล้มถึกข้าว พ่อไปใส่เบ็ด เนี่ยอิหยัง ขี้ไก่เดือนบ่ ป้า ไปเบิ่ง นี่นะคะ อีพ่อใส่เบ็ด นี่เนี่ยขี้ไก่เดือน ซักลงไปในนา ก้นอีกแล้วนะคะ อันนี้ก้นอีหยังนี่ ก้นซื่อๆ ก้นทางย่าง แล้วคุณทุกคน พ่อไปแล่นแล้ว หม่องแล่นออกกำลังกายนะคะ พ่อก็จะวนมาจั่งซี้แหละ เดี๋ยวอยู่บ่แล่นลงหนองนี่ เอ้ย มันจะตกหนองว่ะ นี่ก็ได้เนาะ <laughs> ไปแล้วนะคะ ใกล้ๆ สระนี่เลย แล่นเร็วหลาย
ปีกล้วยแกงไก่บ่มากินครับ
ปีกล้วย ปีกล้วยนะคะ เกิดแล้ว มี 2 ปีบ่แม่นบ่ นี่ปลีกล้วย ปลีกล้วย นี่นี่